ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาดู เจ้า sorock K-Speed นะครับ718 บาร์ทับ20 บาร์นะครับก็วันนั้นที่ผมไลฟ์สดไปนะครับกับ ตัวอีกตัวหนึ่งของบริษัทผู้ผลิตที่ประกอบลมให้นะครับวันนี้อยากไลฟ์สดแต่ว่าคือติดภูเขานะฮะติดภูเขาคลื่นไม่มีนะครับก็เลยได้บันทึกวิดีโอไว้ เราจะมาดูสกรู รอบเร่งการทำงานระบบเครื่องยนต์นะฮะว่าต่างกันแค่ไหนถังลมนะครับว่าต่างกันแค่ไหนนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยครับตอนนี้เครื่องทำงานอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูระบบ เครื่องยนต์ก่อนนะครับก็จะเสียงดังหน่อยครับคือ เพราะว่าต้องเปิดฝา เนี่ยฮะเครื่องขมิ้นครับ เครื่องขมิ้นตัวนี้ ระบบธรรมดานะครับกองลูกใหญ่กว่าครับกองลูกใหญ่กว่า แน่น ไม่มีเขย่าแน่นปึกครับกองลูกใหญ่กว่า ถังใหญ่กว่านะ นะครับก็ ระบบขากองระบบถัง นะครับระบบเครื่องยนต์ก็ต่างกันแล้วฮะ เรามาดูสกรูอีกฮะ โอ้ เนี่ยครับเป็นสกรูสอง stroke นะครับ สกรูสอง stroke เป็นสกรูสองตอนนะครับ ระบบอากาศนะครับ ระบบตัดลมข้างบนนะครับสองตัวโปโลสองตัวนะฮะ ตั้งบาร์สองตัวครับ ระบบหน้าจอจะเป็นระบบแมนนวลนะฮะ ครับผมตอนนี้รอบเร่งอยู่ที่ 1,900 นะฮะ ตั้งไว้15 บาร์16 บาร์ครับ นะครับ ก็เราก็มีเซ็นเซอร์ตัดดงตัดดับอะไรเหมือนกันครับระบบความร้อน น้ำอยู่ที่ เดี๋ยวนะ อันนี้แรงดันน้ำมัน water ความร้อนน้ำอยู่ที่80กว่าๆครับ85อ๋อนี่ความร้อนสกรูครับโทษทีความร้อนสกรูอยู่ที่100นิดๆนะฮะไม่ถึง100ไม่ถึง110ประมาณนี้ครับ103นะฮะประมาณนี้ไม่เกินนี้นะฮะ ครับผม ก็เนี่ยครับ ต่างกันเยอะครับ ต่างกันเยอะ ลมต่อดีนะต่างกันเยอะจริงๆครับ ก็วันนั้นผมได้พูดไปหลายอย่างอยู่นะครับ นี่ครับฝากไว้ด้วยครับ เจ้า sorock K-Speed นะฮะ ตัวนี้คือระบบคนละอย่างกันครับผม ระบบคนละอย่างกันเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น 13 บาร์ 18 บาร์ 20 บาร์ แล้วก็ 25 บาร์นะครับ จะต่างกันเลย ตอนนี้ช่างก็กำลังทำงานอยู่นะฮะ ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ